สังครันตี
Festival.
ฟิตา วันนี้ออกมาข้างนอกนะคะ หน้าแบบยังมึนๆอยู่เลย <laughs> ยังมึนๆอยู่ ออกมาเอาไข่เป็ดนะคะ ทางที่มานี่แบบโอ้ลำบากมากคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกนิดหน่อย แต่ว่ามันยังไงอะคือสองข้างทางเนี่ยคือสวยมากอะคือแบบมันเป็นตอนเช้าด้วยนะคะ แล้วก็แบบสวยอะสวยธรรมชาติดีมากเลยแถวนี้ เข้ามาทางหมู่บ้านเล็กๆนะคะ มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุ่งสุดเป็นทุ่งนะตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านอะไรนะตรงนี้จากัมปาต้าจากัมปาต้านะคะ เดี๋ยวลงไปดูเป็ดไล่ทุ่งที่อินเดียกันดีกว่าเนาะอันนี้เจ้าของกับน้องคนขับรถของเรานะคะ เขาติดต่อให้มาเรามาเอาไข่เป็ดนะ ไข่เป็ดในตลาดนะคะ ส่วนมากจะหายากนะ หาไม่ค่อยได้ ต้องอาศัยสั่งเอาตามฟาร์มนะคะ แล้วก็สั่งเอาตามแบบนี้แหละ เนี่ยเวลาไข่แล้วก็เขาจะเก็บไข่เอาไว้เดี๋ยวไปดูเขาเก็บไข่ไว้ไหนเนาะเป็ดไล่ทุ่งของอินเดียก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ไปตามทางตามถนนไปตามทุ่งนาอะไรเงี้ยเขาจะพาเป็ดเขาไปเรื่อยๆนะ พาเป็ดไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะ พอได้เวลาโตเต็มที่นะคะ ก็จะมีรถพ่อค้าแม่ค้าเป็ดนะคะ ของอินเดียเนาะมารับน้องเป็ดเนาะเจ้าของเป็ดนะคะก็จะมีเต็นท์แบบนี้แหละกางอยู่ มาดูเขาอยู่กันยังไงนะคะนี่กับข้าวนี่หุงข้าวนี่ก็หุงข้าว อันนี้ก็หุงข้าวข้างถนนนะคะ นี่เป็นเตาไฟของเขา นี่หม้อคงหม้อข้าวของเขามีนี่ภรรยาของคนเลี้ยงเป็ดนะคะ เดี๋ยวตามน้องของเราไปดูไข่นะคะ เอาไข่ เมื่อกี้นะคะที่จอดเมื่อกี้นะ อันนั้นไข่เนี่ยเขาจะแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่นึงนะคะ ข้างหน้าเนาะเดี๋ยวยังไม่ได้แพ็คนะคะ ถนนขลุกขลิกขลุกขลิกมากเลยลำบากมากเลยแต่ว่า เราก็จะพยายามเข้ามา ท่านไหนที่ชอบแนวชนบทของอินเดียนะคะ นี่ฝากคิทเช่นโลโซอาหารไทยในอินเดียด้วยนะคะอันนี้เป็นชนบทสุดๆแล้วนะคะ มาเจออีกที่หนึ่งแล้วเนี่ยเยอะแยะเลย มาถึงแล้วนะคะอันนี้เรามารับไข่เป็ดตรงนี้นะ เดี๋ยวดูเป็ดก่อนนะ ตรงนี้เขาขังคอกนะคะ เขาไม่ได้ปล่อยเนาะดังระงมเลยอ่ะ <laughs> นาข้าวก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เลยเป็ดได้มาเดินอยู่ตามทุ่งแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนี่มาดูไข่เป็ดนะคะ อันนี้ไข่เป็ดธรรมชาติเลยนะ
Big size one.
Big size. ดูน้องคนขับรถของเรานะคะ เขาก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันนะ แนวอินเดียล้วนๆนะคะ One box how much?
210.
210. ไข่เป็ดนะคะที่อินเดียเนาะแผงละ210รูปีนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ80กว่าหรือว่าไม่ถึง90นะ ประมาณ80กว่าๆนะคะเอา210หาร2.4ไปนะ จะได้ค่าเงินไทยนะคะ ประมาณนั้นเนาะเราก็ได้ออกมาจากเป็ดไล่ทุ่งแล้วนะคะ กลับมาทางเดิม นี่เขาอยู่กันแบบนี้นะคะ เมื่อกี้มีเด็กน้อยด้วย วิดีโอนี้จะโขลกเคลกโขลกเคลกหน่อยนะคะ จะเคลื่อนไหวหน่อย เพราะว่าทางลำบากมากเลย ดูทางที่เรามาเมื่อกี้นะคะ ออกมาถนนใหญ่แล้วนะคะ ไม่ใหญ่มากหรอกนะ จะเป็นฟาร์มไก่นะคะ ตรงนี้เนี่ยฟาร์มไก่ ทุกวันนี้ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ บ้านเรือนบ้านอะไรแบบเนี้ยจะเปลี่ยนไปเป็นซีเมนต์หมดแล้วเนาะ เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนนี่ตอน 6 ปีที่แล้วเนาะ นี่ก็ยังได้เห็นอยู่บ้างนะ บ้านเก่าๆ บ้านดั้งเดิมแบบของอินเดียนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปแค่ 6 ปีเองนี่ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะบ้านนะคะ จะเปลี่ยนเป็นบ้านปูนบ้านซีเมนต์จะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้ ถนนสายนี้ก็จะไปประจบกับร้านเนื้อนะคะ ที่เนเคยไป เมื่อกี้ที่เรามาเขาเรียกว่าจะกัมปาต้านะคะที่เราไปนี้จะกัมปุรี
Chellampudi.
จะลัมปุดี
Chellampudi.
โชคดีนะมีน้องคนขับรถเป็นไกด์ให้ตลอดนะคะ ไม่งั้นนี้ก็คงผิดตลอด หมู่บ้านเล็กๆ โรงงานทำอิฐบล็อกนะคะของอินเดียซ้ายมือ อินเดียเกี่ยวข้าวนะคะนี่ข้าวล้มหน่อยนะฝนตกเขาเกี่ยวข้าวกันข้างหน้าก็มีเกี่ยวข้าวนี่สังเกตดูนะคะว่าตั้งแต่นั่งรถมาเนี่ยนั่งรถมาเรื่อยๆเนี่ยสังเกตดูว่าสัก2-3 กิโลเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็สัก4-5 กิโลเนี่ยจะเป็นทุ่งนาท้องนา5-6 กิโลอะไรแบบนี้คือสลับสลับสลับกันไปนะคะ โอ้ยมาเจอน้องน้องอีกคนนึงนะคะ น้องคนขับรถของเรานะ อันนี้เป็นวิลเลจของเขานะคะน้องที่ทำงานนะคะ อันนี้เป็นวิลเลจของเขานะ เป็นหมู่บ้านของเขานะคะเขาอยู่ในนี้เนาะนี่ไม่ได้เข้าไปนะคะ เมื่อกี้ก็ทักทายนิดหน่อยนะคะ แวะทักทายแล้วก็ไปต่อข้างหน้า น้องๆเต็มถนนเลย เดี๋ยวเขาจะตื่นรถอยู่นะ เราต้องจอดรถให้น้องๆไปก่อนนะคะ วิถีคนเลี้ยงแพะนะคะ วิถีคนใช้รถบนท้องถนนนะคะ นี่เป็นวิถีของชาวอินเดียนแท้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นไรเนาะแพะวัวควายอะไรที่อินเดียนะคะ ไปเราไปต่อ กว่าจะรอให้น้องแพะผ่านหมดนะคะ เมื่อกี้ใช้เวลาประมาณเกือบ10นาทีนะเกือบ10นาที ตอนนี้นี่ออกมาจากท้องไร่ท้องนาแล้วนะคะ ตอนนี้นี่ก็ต้องกลับบ้านแล้วเนาะต้องกลับโรงงานแล้วนะคะถ้าใครชอบแนวธรรมชาติ แนวชนบทนี่ฝากคิเทนโลโซอาหารไทยในอินเดียด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอเป็นกำลังใจนะคะ ผิดพลาดประการใดนี้ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ในคลิปนี้นี่ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ